ทีมชาติไทยเดินหน้าเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายก่อนเกมสำคัญกับศรีลังกาในศึกฟุตบอลระดับนานาชาติ ด้วยบรรยากาศการซ้อมที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและความกดดันผสมผสานกันอย่างลงตัว เพราะไม่ใช่เพียงแค่การเตรียมทีมตามโปรแกรมเท่านั้น แต่เกมนี้ยังเป็นเหมือน บทพิสูจน์สำคัญสำหรับทีมชาติไทยยุคปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นในด้านแท็กติกความพร้อมของนักเตะหรือแม้แต่ความคาดหวังของแฟนบอลที่เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆหลังการประกาศวันแข่งของ AFF สองพันยี่สิบหก ที่กำลังกลายเป็นกระแสฮือฮาในโลกฟุตบอลอาเซียนขณะนี้ ในการซ้อมครั้งล่าสุดทีมงานสตาฟโค้ชของทีมชาติไทยจัดหนักทุกเม็ดไล่ตั้งแต่การทดสอบระบบการขึ้นเกมใหม่การปรับลายกองหลังการฝึก connection ระหว่างมิดฟิลด์ตัวคุมจังหวะกับแนวรุกที่ยังต้องเพิ่มความลงตัวมากกว่านี้ เพราะจากเกมที่ผ่านมาแม้ไทยจะสร้างโอกาสได้เยอะ แต่ประสิทธิภาพในการจบสกอร์ยังไม่ถึงระดับที่ทีมใหญ่จำเป็นต้องมี จังหวะสุดท้ายยังขาดความเฉียบคมบางช่วง ขณะที่ช่องโหว่ในเกมรับก็ยังโผล่ให้เห็นเป็นระยะ โดยเฉพาะการโดนสวนกลับเร็วที่ยังต้องเร่งอุดให้ทันก่อนถึงวันแข่งขันจริง นักเตะแนวรับได้รับบทหนักเป็นพิเศษในช่วงซ้อมครั้งนี้ โค้ชให้ความสำคัญกับการยืนตำแหน่ง การดักทางการจ่ายบอลและการประคองพื้นที่ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนเป็นจุดที่ทีมไทยต้องแก้ไขโดยด่วนเพราะศรีลังกาแม้ชื่อชั้นอาจไม่เท่าทีมหัวแถวอาเซียน แต่รูปแบบการเล่นของพวกเขามักใช้ความขยันและความเร็วเข้าสู้ เรียกง่ายๆว่า มวยรองแต่หมัดหนัก และนี่คือสิ่งที่ทีมชาติไทยประมาทไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียวหากเปิดพื้นที่ให้คู่แข่งจู่โจม เกมอาจพลิกได้ทันทีโดยไม่ทันตั้งตัว ในส่วนของกองกลางโค้ชกำชับอย่างชัดเจนให้เพิ่มการเชื่อมระหว่างลายเกมรับและเกมรุกแบบไหลลื่นมากขึ้น เน้นการสร้างความได้เปรียบตั้งแต่แดนกลางเพื่อ control เกมให้เหนียวแน่นกว่าเดิม เพราะที่ผ่านมาทีมไทยมีช่วงเวลาที่การขึ้นเกมติดขัด พาบอลไปไม่ถึงแดนอันตรายของคู่แข่งอย่างที่ควรจะเป็นการซ้อมจึงต้องเร่งแก้ไขจุดนี้แบบละเอียดที่สุด ทั้งการเคลื่อนบอลเร็วการเปลี่ยนแกนการเปิดพื้นที่และการเล่นเพรสซิ่งเชิงรุกเพื่อบีบให้คู่แข่งออกบอลผิดพลาดมากขึ้น ขณะที่แนวรุกซึ่งเป็นความหวังสำคัญของทีม ได้รับการบ้านชิ้นใหญ่ที่สุดนั่นคือการเข้าทำให้คมกว่าเดิมและการเปลี่ยนจังหวะจากเกมธรรมดาให้เป็นประตูได้จริง นักเตะหลายคนถูกกระตุ้นให้ลองยิงให้บ่อยขึ้นหาช่องเข้าทำที่แตกต่างไม่ยึดติดรูปแบบเดิมจนเกินไปรวมถึงเพิ่มความกล้าในการดวลหนึ่งต่อหนึ่ง เพราะศรีลังกาเป็นทีมที่หากโดนกดดันหนักๆจะมีจุดผิดพลาดให้เห็นเรื่อยๆดังนั้นจังหวะการจบสกอร์เป็นสิ่งที่ไทยต้องใช้ให้คุ้มค่าที่สุดในเกมนี้ บรรยากาศในการซ้อมก็มีสีสันไม่น้อย นักเตะหน้าใหม่หลายคนแสดงให้เห็นความกระตือรือร้น และความมุ่งมั่นแบบเต็มร้อยเพื่อแย่งตำแหน่งตัวจริงในเกมสำคัญ หลายคนโชว์ฟอร์มมาดีจนสตาฟโค้ชถึงกับต้องหันมามองและปรึกษากันว่าอาจมีการเปลี่ยนแปลงรายชื่อตัวจริงในแมตช์นี้ก็เป็นได้ เพราะการแข่งขันในทีมมีสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แม้ผู้เล่นซีเนียร์ยังคงเป็นแกนหลัก แต่คนที่กำลังพุ่งขึ้นมาก็พร้อมสร้างเซอร์ไพรส์ได้ทุกเมื่อ อีกหนึ่งประเด็นที่แฟนบอลพูดถึงกันอย่างต่อเนื่องก็คือการประกาศวันแข่งขัน AFF สองพันยี่สิบหก ซึ่งทำให้กระแสฟุตบอลอาเซียนกลับมาร้อนแรงอีกครั้ง แฟนบอลหลายชาติพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าครั้งนี้จะเป็นการแข่งขันที่สูสีที่สุดในรอบหลายปี เพราะแต่ละทีมต่างพัฒนาไปข้างหน้าออย่างก้าวกระโดด และทีมชาติไทยเองก็ถูกคาดหวังอย่างหนักว่าจะต้องกลับมาเป็นเบอร์หนึ่งของภูมิภาคให้ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่มีกระแสข่าวว่าแต่ละชาติต่างเสริมทัพแบบจัดเต็ม ทั้งโค้ชระดับทวีปและผู้เล่นลูกครึ่งที่ถูกดึงกลับมาติดทีมชาติ การที่ AFF สองพันยี่สิบหก ถูกประกาศวันแข่งขันอย่างชัดเจนยิ่งทำให้ทีมงานโค้ชของไทยต้องเร่งปรับแผนระยะยาว ทางด้านการเก็บตัวการเตรียมทีมและการลองผู้เล่นหน้าใหม่เพื่อสร้างขุมกำลังให้มีความสมดุลที่สุดนักเตะชุดปัจจุบันกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านระหว่างประสบการณ์กับความอสดซึ่งถือเป็นช่วงเวลาสำคัญมากเพราะทีมไทยต้องการทั้งคุณภาพและความต่อเนื่องในการพัฒนาเพื่อก้าวกลับสู่การล่าแชมป์อย่างเต็มตัว การซ้อมในวันนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่การเตรียมตัวก่อนดวลศรีลังกา แต่คือส่วนหนึ่งขององค์การวางรากฐานเพื่ออนาคตของทีมชาติไทยในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ที่กำลังจะมาถึงด้วยไม่ว่าจะเป็น AFF สองพันยี่สิบหก หรือแม้แต่ฟุตบอลระดับเอเชียในปีถัดๆไปทุกอย่างถูกผูกโยงเข้าด้วยกันหมด และทุกการซ้อมทุกจังหวะที่แก้ ทุกความผิดพลาดที่ลดลงล้วนส่งผลถึงผลงานของทีมในอนาคตทั้งสิ้น อีกหนึ่งสิ่งที่ผู้เล่นไทยต้องเร่งปรับตัว คือการสื่อสารในสนามซึ่งโค้ชชี้ว่าเป็นปัจจัยที่ยังดีไม่พอในบางแมตช์ที่ผ่านมา นักเตะบางคนยังไม่กล้าสั่งเพื่อนหรือยังไม่กล้าตะโกนบอกจังหวะที่ควรจะทำให้ทีมเล่นง่ายขึ้น ทำให้รูปแบบการเล่นบางช่วงเกิดความเงียบจนถูกคู่แข่งฉวยโอกาสได้มากกว่าที่ควรจะเป็น การซ้อมครั้งนี้จึงเน้นให้ทุกคนสื่อสารให้ดังขึ้น เล่นแบบเป็นทีมจริงๆไม่ใช่แค่ต่างคนต่างเล่นตามหน้าที่ของตัวเอง สตาฟโค้ชยังให้ความสำคัญกับเกมเพรสซิ่งที่ต้องดุดันและเป็นระบบมากขึ้นจุดเด่นของไทยคือการครองบอลแต่ถ้าเสียบอลเมื่อไหร่จะต้องไล่กลับมาให้เร็วที่สุดก่อนที่คู่แข่งจะเซตเกมได้ นี่คือสิ่งที่ทีมไทยต้องทำให้ได้ในระดับสากล เพราะคู่แข่งยุคนี้ไม่ใช่เล่นเกมช้าเหมือนเดิมอีกต่อไป ทุกทีมสามารถสวนกลับได้รวดเร็วและแม่นยำ ดังนั้นเกมรับแรกจากแนวรุกจึงสำคัญมาก ขณะที่เกมสวนกลับก็ถูกทดลองหลายรูปแบบ ทั้งการออกบอลทีเดียวทะลุช่องการวิ่งสอดหลังแนวรับของคู่แข่ง รวมถึงการเข้าทำแบบใช้ตัวริมเส้นเปิดพื้นที่เพื่อดึงกองหลังออกจากตำแหน่ง โดยเฉพาะเวลาศรีลังกาเปิดเกมรุกแล้วเสียบอล ไทยต้องใช้จังหวะนั้นเป็นโอกาสทองในการทำประตูแบบที่ทีมใหญ่หลายทีมใช้กัน นั่นคือการเล่นทีเดียวจบเพื่อสร้างความกดดันสูงสุดให้คู่แข่ง ถึงแม้จะมีความคาดหวังสูงแต่สิ่งหนึ่งที่ทีมชาติไทยชุดนี้มีอย่างชัดเจนคือความสามัคคี นักเตะต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เป้าหมายของพวกเขาไม่ใช่แค่ชนะศรีลังกา แต่คือต้องเล่นให้แฟนบอลเห็นว่าทีมไทยกลับมามีความกระหายและมีพลังเหมือนทีมไทยในยุคที่รุ่งเรืองที่สุด ทุกคนอยากคืนความมั่นใจให้แฟนบอลและทำให้ชื่อเสียงของทีมชาติไทยกลับมายืนอยู่แถวหน้าของอาเซียนอีกครั้ง กระแสในโซเชียลตอนนี้ก็ร้อนแรงไม่แพ้กัน แฟนบอลไทยต่างออกมาคอมเมนต์จำนวนมาก บ้างก็ให้กำลังใจบ้างก็เสนอความคิดเห็นว่าจุดไหนควรแก้ จุดไหนควรเปลี่ยนและอีกจำนวนมากก็สนใจประเด็น เอ เอฟ เอฟ สองพันยี่สิบหก ที่เพิ่งประกาศวันแข่งทำให้หลายคนเริ่มโยงว่าการซ้อมครั้งนี้ของทีมไทยคือสัญญาณเริ่มต้นขององค์การเตรียมทีมอย่างจริงจังเพื่อเป้าหมายใหญ่นั่นเอง ท้ายที่สุดแล้วเกมกับศรีลังกาไม่ใช่แค่แมตช์อุ่นเครื่องธรรมดา แต่มันคือบทสอบสำคัญของทีมชาติไทยที่จะชี้ให้เห็นว่าทีมกำลังเดินมาถูกทางแล้วหรือยัง จุดไหนต้องรีบปรับจุดไหนเริ่มเข้าที่จุดไหนต้องเสริมผู้เล่นใหม่และที่สำคัญที่สุดคือทีมไทยต้องแสดงให้เห็นว่าพวกเขามีศักยภาพพอที่จะกลับมาทวงความยิ่งใหญ่ในอาเซียนให้แฟนบอลได้ภาคภูมิใจอีกครั้ง และเมื่อ เอ เอฟ เอฟ สองพันยี่สิบหก ถูกประกาศวันแข่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ความคาดหวังทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศก็พุ่งสูงขึ้นเป็นเงาตามตัว ทุกสายตาจับจ้องมาที่ทีมชาติไทยว่าในเกมต่อไปจะทำได้ดีเพียงใด คำตอบทั้งหมดกำลังจะถูกพิสูจน์ในสนามจริง และการซ้อมที่เข้มข้นในวันนี้คือจุด